I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer.
อันนี้ทิชชู่จิ๋วเราก็ทำไว้แล้วนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยนะคะ อันนี้คือเนื้อของกล่องลังนะคะ หรือว่าแกนกระดาษทิชชู่ค่ะ เนื้อกล่องลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลอกออกมาเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยนะคะ สิ่งอุปกรณ์ที่มีก็คือขาดไม่ได้คือทิชชู่ค่ะ กรรไกร ปากกาหรือดินสอ สีหรือสีไม้ค่ะ แลบค่ะ ถ้าไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะคะ เทปใส่ค่ะ หรือว่าอะไรที่เกาะติดแน่นๆนะคะ อุปกรณ์ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ให้เราม้วนนะคะ ม้วนนิดนึง คาดเอาว่าเหมือน ก็จะม้วนก็เป็นแบบนี้แล้วก็ดึงเทปใส่มาค่ะ ตัดนิดนิดนึงนะคะ นิดนึง ชึบ แล้วเราก็เอาเทปอันนี้ค่ะ ไปติดตรงอันนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงที่มันเป็นรอยที่ไม่ติดกัน แล้วก็เอามาติดกันนะคะ นี่ค่ะนี่ มาติดกันเลย ติดให้แน่นๆนะคะ ก็ทำเป็นวงกลมด้วย แล้วเราก็ตัดส่วนเกินออก ลิซ่าจะตัดประมาณนี้นะคะ พอประมาณนะคะ ตัดเลย ชึบ เอา ชึบ นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ให้เราตัดเทปอีกอันนึงนะคะ ตัดเลย ชึบ นี่ค่ะ แล้วเราก็เอาไปติดนะคะ นี่เป็นแบบนี้เลย แล้วเราก็เอาแกนทิชชู่น้อยนะคะ ไปทาบกับทิชชู่ค่ะ แล้วก็เราก็ตัดนะคะ ชึบ ชึบ แล้วเราก็เอา เทปใสไปติดเลยค่ะ แล้วเราก็ม้วนม้วนม้วนนะคะ ม้วนเลยนะคะ เอาหนาๆเลยนะคะ เอา หนาหรือบางก็ได้นะคะตามใจที่ต้องการแบบหนาแบบบางยังไงนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าพอได้ประมาณไหนก็ดึงเลยนะคะ <coughs> แล้วเราก็ม้วนต่อค่ะ ถ้าใครทำออกมาไม่สวยนะคะ